สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้หมอนจะมาอัปเดตแพ็กเกจรายวันนะคะ ในเครือข่ายของ True Move ให้ฟังนะคะว่าแพ็กเกจรายวันแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ มีราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ สำหรับแพ็กเกจรายวันนะคะ เน็ตความเร็วนะคะ ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ความเร็ว 8 เมกะบิต ราคา 88 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก อันนี้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ 1 วัน ต่อมาเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน ความเร็ว 8 เมกะบิตเหมือนกันนะคะ ราคา 180 บาท แต่ตัวนี้จะใช้งานได้ 7 วันนะคะ 180 บาท เติมเงินให้ครบแล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 8882 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาเป็นแบบแพ็กเกจจำกัดจำนวนจิกมาให้นะคะ ใช้งานได้ 5 วันจำนวนจิกที่ให้คือ 28 จิกนะคะ ราคา 89 บาทนะถ้าใครใช้ไม่เยอะ 28 จิก 5 วันก็ถือว่าคุ้มนะ 89 บาทเนี่ย ให้เรากดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 8598 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ แต่ถ้าใครต้องการใช้งานเยอะ 15 วันก็มีนะ 15 วันแล้วก็อินเทอร์เน็ตที่ให้มาก็คือ 88 กิกนะคะ ราคา 179 บาทนะคะ ใช้งานได้ 15 วัน ราคานี้รวมภาษีแล้วเนาะ ถ้าเราต้องการสมัครนะ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 8607 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกค่ะ แพ็กเกจราย 15 วันและ 5 วันนะคะ 2 แพ็กเกจนี้นะคะ เขาจำกัดจำนวนจิกมาให้เรา เมื่อเราใช้งานครบหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ เล่นต่อไม่ได้ถึงแม้วันจะเหลือนะคะ ก็ต้องกดรหัสสมัครใหม่เข้าไปนะคะ แต่สำหรับแพ็กเกจ 1 วันและ 7 วัน ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย ความเร็ว 8 เมกะบิตนะคะ ดูรหัสแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการกดรหัสตามนั้น เติมเงินให้ครบเป็นเติมเงินนะคะ ไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะคะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
201 บาท